สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพามาชมมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะครับ เบิ่งเลยครับในหม้อนี่ฟดรั่วๆอยู่นี่ครับ อายทวนๆหอมห่วยๆอยู่ครับ เนื้อตุ๋นทั้งนั้นเลยครับ ก้อนโคโลเคเลบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ นอกจากเนื้อตุ๋นแล้วก็ยังมีพวกเอ็น พวกไส้ พวกม้าม ขอบกระด้งตับ
แก้วใส่ปิ้งเลย
เนื้อสด ลูกชิ้น โอ้ สารพัดส่วนครับ นี่ครับเพิ่นใส่มาหั่นเป็นเอ็นแก้วนะครับ ใสปิ๊งเลยครับเมื่อกี้นี่ อันนี้เป็นไส้อ่อนนะครับเนาะ ไส้อ่อนตุ๋นครับผม ยืนอยู่หน้าเตาหน้าหม้อนี่บักอย่างหอมเลยครับจังหวะนี้ ได้การขนาดเลยครับ นี่ครับไส้เพิ่นเฮ็ดสังเกตบ่ครับแต่ละชิ้นที่เพิ่นซอยเป็นชิ้นซอยค่อนข้างชิ้นใหญ่นะครับเนาะ เต็มปากเต็มคำกันเลย นี่ครับนี่เป็นขอบกระด้งครับผม ใส่ลงไปครับมีแต่ชิ้นเป่งๆเลยครับ ที่เด็ดไฮไลท์ครับผม เนื้อตุ๋นครับ เบิ่งครับ ซุมนี้ซุมเพิ่นหั่นไว้แล้วนะครับเนาะ เบิ่งชิ้นเนื้อแล้วครับ โอ้ย บ่แม่นใหญ่ธรรมดาครับ หนาพร้อม ได้การอีหลีครับ สุดจัดเลย
เนื้อชิ้นใหญ่มาก
<laughs> พี่ดู
ทีเด็ดเลยครับ เป็นซุปอยู่ในหม้อน้ำซุปเลยครับบัดนี้ โอ้ย นี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับเนื้อ ทีเด็ดอีหลีครับ เบิ่งเพิ่นหั่นเด้อครับเด้อ บ่ตอนบ่น้อยเลยครับบู๊
ชิ้นใหญ่สะใจเลยครับ
พู้นน่ะครับ สะใจอีหลี หนาตึกครับผม แล้วเพิ่นตุ๋นในหม้อน้ำซุปเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้น้ำซุปเพิ่นค่อนข้างเข้มข้นเนาะครับ กลมกล่อม หอมกลิ่นเนื้อสุดสุดเลยครับ นี่ครับ หม้อน้ำซุปตุ๋นเนื้อปริมาณมากขนาดนี้ แซ่บแท้แน่นอนครับผม ได้การอีหลีครับร้านนี้ หอเจี๊ยะนะครับเนาะ สายหนึ่ง
เดี๋ยวมาลองชิมน้ำซุปกัน น้ำซุปหอมนะครับ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมลงตัว ร้านนี้มาแล้วสามเทื่อแล้วครับ แซ่บก็เลยอยากถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่า นี่ครับก็จะมีให้ปรุงเป็นน้ำจิ้มให้ผู้ใดบ่อยากให้มันเสียรสชาติน้ำซุปก็ปรุงเป็นน้ำจิ้มเลยครับ นี่มีเต้าหู้ยี้ด้วย พริกเป็นขัวเองนะครับนี่ครับพริกเผ็ดมากครับมันติดปลายไว้บอกไว้เลย บ่เป็นหยังเราสายเผ็ดอยู่แล้ว นี่เป็นน้ำส้มพริกดองครับ โอ้เต็มหม้อเลยเดี๋ยวก็อบขึ้น อ่าที่เด็ด ปลาเล็กน้อยครับ เอาได้การ อ่าคนให้เข้ากันจักหน่อยครับ ไม่ใส่น้ำตาลนะครับไม่ชอบหวาน อยากให้เบิ่งตอนเนื้อครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้เบิ่งความหนา ความใหญ่ สะใจดีเต็มปากเต็มคำเลย จุ่มกับน้ำจิ้มลงไปนะครับ โอ้ ได้การมาคักเลยล่ะนี่ อัศจรรย์เลยล่ะนี่ อืม ตอนใหญ่ก็จริง แต่ว่าเปื่อยนุ่ม ละลายเลย ที่สำคัญหอมมาก เบิ่งเอ็นแก้วครับ ตัวน้ำจิ้มเข้าไป ทีเด็ดเลย อื้อหือ ในกลางครับ มันนี่สั่งมามี เนื้อเปื่อย ใส่ ออกกระดงเอ็นแก้วนะครับเนาะ เบิ่งใส่เพิ่น อื้อหือ ละลาย หอมกว่า บ่มีกลิ่นคาวเลย เบิ่งก่อนครับ มันแบบใหญ่แห้งดี บ่เป็นบ่เป็นแค่ใหญ่ๆบางๆเลยหนาความ สะใจมาก สั่งมาสองถ้วยสองชามครับ อันนี้เป็น ว่าเป็นเกาเหลาอันนี้เป็น เส้นหมี่แห้งครับผม ตอนเนื้อ เร้าใจครับ อันนี้สิปรุงเนาะ ต้องปรุงจักหน่อยอันนี้ จัดไปเลย พูดนะพริกน้ำส้มดองพริกดองน้ำส้ม น้ำส้มพริกดอง เต้าหู้ยี้ ตัวเร่งเลย บะหมี่แห้ง มันบะหมี่เส้นหมี่ หมี่ขาวแห้ง มา นำเลย ด้วยกันครับ สั่งแห้งแต่ว่าก็อยากซดน้ำเนาะครับเนาะ บ่อยากปรุงน้ำซุปเพราะว่าน้ำซุปเพิ่นแซ่บ ถ้าปรุงไปย้านเสียความ นัวความหอมความกลมกล่อมนะครับ ตอนนี้ครับซ่อนแบบสุกอีหลีครับ บ่แม่นว่าเป็นชิ้นนะต้องเอิ้นว่า เป็นก้อน ละลายวุบเลย สะใจแรง เอ็นแก้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตอนเอ็นแก้วอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับ ใสปิ๊งเลยบ่เป็นสีเหลืองสีหยังเดะเพิ่นบ่ได้ตุ๋นเพิ่นบ่ได้ตุ๋นน้ำน้ำดำเนาะครับ เป็นใสๆเลย ขาวใสปิ๊งมาเลย กรอบกระด้งครับ เปื่อยนุ่มดีธรรมดาเป็นส่วนที่หยาบเลยครับ ของส่วนครับ เลิกเลยคือ จานแห้ง
มีตอน
เกล็ดเริ่มแตกแล้วครับเผ็ดร้อน จังเลย นี่ครับอันนี้แบบ เหลาร่วมครับผมสิมีเนื้อสดมีม้ามเข้ามาเพิ่มมีตับมีลูกชิ้นมีขี้ริ้วนำ หลากหลายส่วนครับ
เออนี่ไหม
โอ้ยเอ็นแก้วครับนี่ใจถึงมากๆเลยบ่บ่บ่ตุ๋นเอ็นเป็นเป็นสีเหลือง ดึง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  โอ้บักพริกเพิ่นเผ็ดสมว่าอีหลีครับเหงื่อซัดเลยจังหวะนี้ ได้เหงื่อเลยทั้งเผ็ดทั้งร้อนปะทะกัน อื้อหื มื้อนี้ผักลาบผักก้อย แต่ก็บ่มุมเนื้อก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ เด็ดแห้งเด็ดแห้งเข้ามันสายเนื้อเนาะ เดือดการดี
ก่อนมีประกาศหอม ก็ บางมากแล้วนะ เออเหรอเออ เออพวง
โอ้เกียงตับ
ตอนนี้นะประกาศหอมมีให้เลือก
เบอร์สวยๆเลยครับ เสียบแห้ง
ไม่มีใครสั่งเลย
คลิปนี้ก็เด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปนึงนะครับ
ประกาศหอมไม่เอาไม่เอา
ผู้ใดผ่านมาผ่านไปผ่านมาทางนี้แวะมาลองชิมกันครับร้านเพิ่นชื่อว่าหอเจี๊ยะนะครับเนาะอยู่ตรงข้าม สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับถนนนี้เป็นถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับบ่แม่นตรงข้ามดอกอยู่ด้านข้างครับของตลาดนัดสายใต้ครับ
ได้ครับ
นี่ครับพิกัดที่ตั้งร้านเพิ่นครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลาเนื้อนะครับเนาะอยู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับผม อยู่ตรงข้ามสายใต้ครับบ่แม่นฝั่งตรงข้ามเส้นบรมนะครับอยู่ตรงข้ามฝั่งสายหนึ่งครับผมเป็นด้านข้างของสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะครับ นี่ อยู่ฝั่งสีมุ่งหน้าไป บางแคครับผม ทางนี้เป็นสะพานข้ามแยกสวนผักครับ ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา นี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสายหนึ่งรสเด็ด เมนูและราคาครับ ซื้อร้านเพิ่น เครื่องดื่มเครื่องดื่มครับ เปิดเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงถึงสิบหกนาฬิกาครับ แวะมาลองมาชิมเบิ่งครับ คลิปนี้กับลาพาจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับเข้ามาปอกปอกกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ